ยูนีกับการแบบเป็นนักธุรกิจเนาะคป็นรากฐานในมานของเราครับไอ้เรื่องของเราเราทำการแบบเปิดเป็นธุรกิจตลาดน้นโรงงานอะไรเงี้ยครับอยูนีค่ะเลยก็อ่าจริงๆถ้าพูดตรงๆนะครับผมก็ไม่ได้แบบว่าอ่ายากเลยขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆพี่เบียร์เขาก็มีสกิลด้านนี้อยู่แล้วแล้วเขาก็เปิดมาธุรกิจมาเยอะมากครับผมซึ่งก็ ผมก็รู้สึกเป็นโอกาสที่ดีมากนะที่แบบว่าได้ทํากับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ก,ก็แอบ,บคิดเหมือนกันว่าเอ้ยเราทำ,ทำไมพี่เขาถึงอยากทํากับเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็รู้ว่าจริงๆอยากคนหลายหลายคนเลยที่แบบว่าอยากทำเครื่กงเคียงพิเแตบบ่ว่าก็ตอนนี้ก็แค่รู้สึกขอบคุณมากๆครับผมที่แบบว่าให้โอกาสผมได้ทํากับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่คือฝรั่งนารักทีเราิจรณาเว่าจะมีการขาของมาไม่เลย ถ้าผมก็จริงๆผมมองว่าเขาก็เป็นพี่ชายคนหนึ่งเนาะในชีวิตซึ่งพี่เขาก็ไม่ได้มองว่าผมเป็นเหมือนลูกเ้องอะไราเงี้ยเขาก็มองว่าเป็นน้องชายคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งการที่เราคุยในตกลงกันมันไม่มีปัญหาตรงน,นั้นเลยครับก็แบบว่าอย่างมันไหลขึ้นครับผมก็หลกัหลกๆเราก็คุยแค่ว่าทํายังไงให้ร้านมันดีขึ้นทายังไงให้รสชาติมันอร่อยขึ้นจะเป็นคุยเรื่องแบบมี้สักส่วนหละอันนี้การไทยของผม ใช่ใช่ครับจริงๆเรื่องโปรโมทเนี่ยก็จะเป็นทางผมเนี่ยแหละการที่แบบว่าถ่ายโฆษณากับร้านนี้การหาทีต่างๆหรือว่าการที่หาคนโน้นคนนี้มาถ่ายอะไรประมาณนี้ครับผมก็จะเป็นเรื่องของโปรโมทซะส่วนใหญ่ครับตอนนี้ยูทูปก็เหมือนเหมือนเป็นพาร์ทใหม่หรอครับก็คือเป็นพาร์ทที่ว่าทำ YouTube ไปด้วย แต่ว่าเราจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองที่แบบว่าทาด้วยกันนเลียงนยครับเพราะว่าจริงๆก็ตั้งแต่ทํามาไม่เคยมีธุรกิจเลยก็ไม่เคยคิดจะแบบจะเริ่มทําธุรกิจเป็นร้านอาหารอะเลียงเนี่ยครับจริงๆก็ตอนนี้ก็เหมือนเป็นคัดท,ที่ว่าเรามีร้านอาหารในตัวแล้วซึ่งเราก็ต้องรับผิดชอบร้านด้วยแล้วในส่วนนึนงครับผมแล้วที่เี็ก,ม,กม,ม,มันจะต้องไปจับเหอเดิมไหมหรือว่าหนักเหมือเดิมวจริงๆก็ ผมก็ตีตีไว้ครับผมว่าเอ้ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยวันหนึ่งเราจะลงทุนกับสเกจูอย่างเดียวเลยเราจะมาประชุมนะเราจะมาแบบว่ามาหน้าร้านมาเช็คความเรียบร้อยเราจะมาเดินแจก,กไก่อะไรอย่างนี้ถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้ครับก็คือเราตีเราก็ทําในสเกจูตัวเองเลยว่าอาทิตย์หนึง่งหนึ่งวันเราจะมาทําร้านนี้เต็มที่ครับผมอย่างอย่างตอนนี้มัน,น,นตัวแข่งเหมือนเดยอยก่อนเราไปเลย,เยนะครับอย<ๆ>ู<ๆ>่ทุบก็จริงจริง เหมือนมันก็ไปได้เรื่อยๆครับยูทูปมันก็ไปได้เรื่อยๆแล้วก็เหมือนช่วงนี้ก็เหมือนแบบว่า,อาไอเดียมันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนแบบว่าเราก็อยากเพราะว่าเหมือนพอเรามีธุรกิจแบบเนี้ยที่แบบว่าเราทํากับทีเดียร์เองก็รู้สึกว่ามีความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับก็เลยแบบว่าอยากทําให้ออกมาดีทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับผแต่มันมีอะไรไหมครับที่แบบว่าแรงที่หรือทีเอ็มใหม่ๆช่องอะไรอย่างเงี้ยครับมีมีครับจริงๆหลักๆเนี่ย ก่อนหน้าน,นี้อาจจะมีความแบบไปหลายอย่างดีกว่าไม่ได้มีแบบคอนเทนต์โจ่งว่าเราจะทําแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่ว่าหลังๆมันเหมือนตอนนี้เราเห็นชัดแล้วว่าผมท,ทํา youtube เพราะอะไรใช่ก็คือก็คือคนดูมีความสุขเนี่ยละรครับก็คือคนดูอย่างน้อยอ่ะผมว่าสมัยนี้มันเริ่มเครียดขึ้นเรื่อยๆว่าผมก็ทํามา6ปีละ6ปีก่อนกับทุวกวันนี้ความเครียดมันเพิ่มขึ้นซึ่งผมอยากให้ความเครียดนี้มันคายลงครับผม,ผมอยากให้มันอย่างน้อยเนี่ยคนดูที่บ้านเนี่ยแล้ว โหรอสักครั้งหนึ่งยิงสักครั้งหนึ่งอันนั้นคือเป้าหมายผมละซึ่งพอผมคิดอย่างเนี้ยก็เริ่มแบบคิดออกว่าเอ้ยเราจะทํายังไงคลิปมันสนุกขึ้นนะไม่ซีเรียสน,นะซึ่งตอนนี้แบบเป้าหมายตรงนี้ชัดมากเลยครับไม่เคยแบบว่ามีความรู้สึกแบบนี้มานานมากเลยครับที่แบบชัดเจนกันมันมีคอมเมนต์อะไรมีแปลกบคอมเมนต์แบบอครับ <c oughs> อ่าจริงจริงก็มีตลอดครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับผมจริงๆก็ ผมก็อ่านแล้วก็ก็ทำความเข้าใจครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยทุกอย่างเนี่ยคอมเมนต์ดีหรือไม่ดีอะ่ะมันก็เกิดจากตัวผมเพราะว่าถ้าผมไม่ลงคลิปก็ไม่มีคอมเมนต์แต่ผมลงคลิปก็มีคอมเมนต์ใช่ก็เลยทุกอย่างก็ต้องก็ต้องอ่านแล้วก็ต้องรับได้ครัแล้วก็ต้องทํำยังไงให้แบบว่ามันคือเหมือนระวางคอนเทนต์ด้วยครับใช่เพราะว่าก็คิดได้ว่าสุดท้ายเนี่ยทุกอย่างมันก็เกิดมาจากสิ่งที่ผมทําลงไปในคลิปในที่เราเล่าเรื่องทั้งหมดทั้งหมดใช่ท่าท้ายาก้านงแล้วก็าก ได้ครับก็ร้านสเปซซูนะครับก็เป็นร้านธุรกิจแรกของผมนะครับที่ทำกับพี่เบียร์ประโยชน์นะครับก็เป็นร้านชื่อว่าสเปซซูไก่ผมอร,ร่อยที่สุดนะครับอ๋อครับผมออตัวสีกรบพิ่นอ่ะร้านสเปซซูนะครับก็เป็นร้านที่ทำกับพี่เบียร์ประโยชน์นะครับก็เป็นร้านที่แบบว่าเป็นสีม่วงนะครับก็ถ้าใครเดินผ่านสยามรวเอ้ยทำไม ทำไมร้านนี้ม่วงจังนั่นแหละคือร้านของผมกับพี่เบียนะครับก็ร้านที่ม่วงสุดในสยามแล้วนะครับอีกอย่างก็คือมีไก่เมนูซิกเนเจอร์นะครับชั่ว Black Coal Chicken เป็นไก่สีดําที่รสชาติแปลกที่สุดแล้วก็อร่อยมากๆนะครับที่แบบว่าไม่มีใครได้ลองชิมรสชาตินี้แน่นอนนะครับก็อยากให้มาลองไก่ Black Coal Chicken นะครับไก่ที่ดำที่สุดในอาณาจักรประเทศไทยแล้วก็โลกนี้นะครับทุกคนอยากให้มาลองนะครับที่นเป็สูสยามที่นี่นะครับผมขอบคุณครับ